ใช่
สวัสดีครับพบกับรายการคลังกับข้าวใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับคลังกับข้าวด้วยนะครับ วันนี้คลังกับข้าวพาเด็กๆมาเที่ยวครับ ที่ ที่ อำเภอแม่กลอง
พูดทำไม
จังหวัดสมุทรสงครามครับ เราอยู่ที่ร้านครัวน้ำทิพย์ครับ เดี๋ยวเรามากินอาหารกันครับนะ พี่คีสั่งอะไรไปบ้าง
วิธี พี่สั่ง
ปู
ปูปูนะ
ดลินสั่งอะไรคะ
ทางปู
ไม่เกินนาทีแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มชิมต้มยำปลาทูกันก่อนครับ
ป๊าป๊าแกะใบก่อนเหรอ
แกะปลาก่อนค่ะ นี่ครับ ใส่น้ำ นะ
ป๊าชอบไหม ยัง เขาอ้ำอ้ำนะ
เดี๋ยวลองชิมอีกเมนูหนึ่งครับ อันนี้ผัดชาหอยหลอด เมนูแนะนำเลยนะครับ
ไม่เป็นไร
อร่อยครับ
มามี วัวฟิชไหม นับก็พริกนะ
อะไรนะคะ
ไม่ได้ยัง
ได้ได้กินข้าวเหรอฮะ
ข้าว
กินกุ้งไหมฮะเนี่ย อ้ำเลยครับ เป็นไงครับ อืม อิ่มแล้วครับ เดี๋ยวเราไปเที่ยวต่อ ไปเลย
โอ้ยมีม้าสีขาวด้วยเหรอ
เฮ้ยหน้ามีกวางด้วย